คือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยฮะในอดีตเนี่ยชอบมองว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ไม่กล้าลองทำนั่นแหละเลยเป็นอุปสรรคทำให้ผมเนี่ยทำอะไรไม่ได้จริงๆชีวิตคนมันต้องไปต่อ ล้มมันต้องลุก ในวัย 38 ปีสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนก็คือผมเคยมีอดีตที่ผิดพลาดแล้วก็ชีวิตพังเลวร้ายไปอยู่ในเรือนจำใช่ไหมฮะในวันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือเราต้องอย่าประมาทในการใช้ชีวิตแล้วก็ควรใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยจะมีความสุขในชีวิตมากเลยครับ ผมเคยเห็นคนที่ผิดพลาดในชีวิตมาเยอะเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของผมมากเลยมันทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดสินใครได้ แล้วก็มองคนที่ทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันไม่ว่าเขาจะมีฐานะร่ำรวยหรือฐานะจนเนี่ยคุณค่าความเป็นคนของคนเราเนี่ยมันเท่ากันมันก็เลยเป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตผมครับ ความสุขของแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าการที่เรามีความสุขอยู่กับครอบครัวใช่ไหมฮะและเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนรอบข้างอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดแล้วและเรายิ่งมีความสุขมากต่อเมื่อเราได้แบ่งปันผมคิดว่าทุกคนแหละฮะที่หันมาแบ่งปันหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเพราะว่าการให้อ่ะมันเป็นเหตุให้มีความสุขมากกว่าการรับ มันไม่เกี่ยวว่าโอกาสใครดีกว่ามันอยู่ที่ว่าเราแสวงหาโอกาสหรือเปล่าคือทุกคนจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตหมดงั้นเราเนี่ยเลือกรับโอกาสตรงนั้นแล้วก็ พิสูจน์มันผมคิดว่าทุกคนสามารถมีโอกาสไม่มีใครดีกว่า คือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยฮะในอดีตเนี่ยชอบมองว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่กล้าลองทำนั่นแหละเลยเป็นอุปสรรคทำให้ผมเนี่ยทำอะไรไม่ได้จริงๆผมเชื่อว่าความสามารถของมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีเราได้ลองทำใช่ไหมฮะเราได้ลองฝึกฝนทำซ้ำๆเนี่ยไม่มีทางที่มนุษย์ทำอะไรไม่ได้ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้หมดขอให้เราได้เปิดใจและลองลงมือทำ ผมว่าเป็นธรรมชาติของทุกคนนะเวลาเราล้มแล้วมันก็เกิดความกลัวใช่ไหมครับแต่เราอยากให้มองอย่างนี้ว่าชีวิตคนมันต้องไปต่อ ล้มมันต้องลุกถูกไหมฮะเราเป็นเด็กเราหกล้มธรรมดาเนี่ยเราจะต้องลุกขึ้นเลยแล้วเราก็ล้างแผลแล้วก็ไปต่อผมเชื่อว่าประสบการณ์ในการล้มเนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ทำให้เราเข้มแข็งในการเดินหน้าต่อไปล้มต้องลุกครับ keyword ในชีวิตของผมนะฮะ คือทุกสิ่งที่เราทำจงซื่อสัตย์กับมันไว้ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการดำเนินชีวิตหรือการคบคนความซื่อสัตย์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราจะมีความสุขและมีเพื่อนที่มากขึ้นครับ